ด่วน ทูนหิรัญทรัพย์ถูกขาใหญ่คลองถมทำร้ายร่างกายเจ็บหนัก วันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่า ทูนหิรัญทรัพย์ นักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดังถูกทำร้ายร่างกายจากเหตุทะเลาะวิวาทกับกลุ่มชายฉกรรจ์ในย่านคลองถมจนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าตาแตกบวมปูดมีเลือดไหลอาบ โดยจ่าคิงแตงทีมสะพานใหม่ เปิดเผยว่าทูนได้เดินทางไปซื้อของที่คลองถมในช่วงบ่ายก่อนเกิดปากเสียงกับกลุ่มขาใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งนำไปสู่การลงมือทำร้ายร่างกาย หลังเกิดเหตุทูนหิรัญทรัพย์ได้เข้าแจ้งความที่สน.พลับพลาชัยหนึ่ง พร้อมประสานให้จ่าคิงเข้าติดตามความคืบหน้าของคดีอย่างใกล้ชิด ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง โดยจะมีการรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมต่อไป ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ